สวัสดีครับผมวันนี้ผมได้ของใหม่มาลองกันอีกแล้ว มันคือเครื่องดื่มชูกำลังหรือ Energy Drink นี่แหละนี่ ไปเจอในเซเว่นมา ตอนแรกผมก็สงสัยนะ เพราะว่าบางสาขามันก็ไม่มี บางสาขามันก็มี ไอ้ยี่ห้อนี้เขาทำมามาสองสีสองรสชาติ ผมเลยเลือกสีนี้มา อ่าเกลี่ยสีนี้มันเป็นอะไร นี่ ไม่รู้เป็นรสหรือเป็นกลิ่นนะ กลิ่น bubble gum อ่า zero sugar ศูนย์ fat ด้วยอ่าไม่มีไขมัน สูตรน้ำตาลก็ไม่มี ปึ๊บอีกส่วนอีกอีกขวดหนึ่งอีกกระป๋องหนึ่งเนี่ยมันเป็นแอปเปิล จะสีเขียว นี่ ราคาก็ สามสิบ บาท ถือว่าราคาสูงอยู่นะ กับปริมาณเท่าไหร่นี่กระป๋อง เอ๊ะไหนว่า เดี๋ยวเออช่างมันเถอะปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยดูหายากเหลือเกิน นี่ยี่ห้อ G BEAT Energy Drink เป็นมีเป็น Natural Caffeine High วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง วิตามิน A จากสวิตเซอร์แลนด์ โอ้โห สวิตเซอร์แลนด์เลย จึ๊บ นี่เขียนเลยว่าไม่มีน้ำตาลปึ๊บเครื่องดื่ม G BEAT เครื่องดื่มกลิ่นกลิ่น bubble gum คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละสองกระป๋อง เพราะพวกนี้มันก็อย่างว่าคาเฟอีน กับอะไรสารสารต่างๆมันเยอะไง ไปกินมากเดี๋ยวก็ หัวใจเต้น เด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรดื่มนะครับ อืม นี่ zero sugar high วิตามิน นี่มีธงสวิตด้วย high วิตามิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ high วิตามิน บี สาม ห้า หก สิบสอง แล้วก็ใช้คาเฟอีนสกัดจากธรรมชาติ พลังงาน สิบ กิโลแคล น้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์โซเดียม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่รอช้า ลองเลยดีกว่า สีสันมันน่าลองจริงๆ ช่วย เออกลิ่นหอม เออกลิ่นหอมหอมดี หอมเหมือนขนมขนมแบบไอ้นั่นอะเจลลี่อะ เจลลี่น้ำตาลอะ อืม อ่ะ มาเท ว่าน้ำสงสัยน้ำจะสี แนวเดียวกับกระป๋อง อ้าวไม่ใช่เว้ย ซื้อน้ำออกแนวสีม่วงๆหน่อย เนี่ย ม่วงๆม่วงๆอ่อนใสๆดื่มดู อืม อืมอืม เออมันก็รสชาติอร่อยดีเหมือนกันนี่ เอาไปผสมน้ำแข็งนะ แล้วก็ดื่ม เออรสชาติดีครับ ไม่ไม่หวานมาก มีแบบกลิ่น กลิ่นอะไรหมากฝรั่งหอมๆอะไรเงี้ย อืมกินง่ายครับกินง่าย แต่ว่าราคานี่มันสูงอยู่นะเพราะว่ากระป๋องละสามสิบอ่ะ เขาคงแบบเจาะกลุ่มเป้าหมายประมาณว่าเด็กวัยรุ่น เด็กนักศึกษา คนทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าคนทั่วไปเงี้ย ราคาสามสิบบาทผมว่าเขา เขาไปซื้อพวกเครื่องดื่มยี่ห้ออื่นที่แบบราคาสิบบาทกว่าบาทอย่างเงี้ยสิบ สิบนิดๆกินมันจะคุ้มกว่าไง ถ้ามาซื้อเงี้ย ราคาเกือบได้ข้าวหนึ่งชามเชียวนะ แต่นี้คงว่ามันยังว่า คงขายคนเมืองกลุ่มเป้าหมายคนละกลุ่มนะครับ <coughs> สีสันออกแบบกระป๋องโอเคสวย อ่าวันนี้ พบกันวันนี้แค่นี้แล้วกันครับไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีก สวัสดีครับ